เนี่ยต้นเล็กนิดเดียวอะค่ะ ต้นเท่ากับ ไม่ถึงคืบ ไม่ถึงคืบนึงอะค่ะ ตอนแรกตามก็คิดว่ามันจะไม่รอดเนาะ ตอนนี้ดูสิคะ กำลังออกดอกออกผลค่ะ งดงามมากเลยค่ะ นี่ก็ต้นเงินต้นทองนะคะ ได้มาเมื่อปีที่แล้วกำลังสวยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับตูมตามนะคะ จากช่องชนีสีแทนนะคะ วันนี้ตามจะทำคลิป1วันกับคนท้องแก่นะคะ ท้องไตรมาสที่3แล้วนะว่า1วันเนี่ยตามกินอะไรบ้างแล้วก็ตามทำอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็มื้อที่2แล้วค่ะ ขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นแล้วก็ตีนไก่นะคะ มาค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะในวันนี้เดี๋ยวได้ออกไปทำสวนแล้วก็ ปลูกผักกันในกรีนเฮาส์นะคะ เดี๋ยวตามพาไปดู ต้นนี้เป็นต้นกูสเบอรี่นะคะ เพื่อนๆตามปลูกไว้เมื่อตอน2ปีที่แล้วนะ ตอนซื้อมาเนี่ยต้นเล็กนิดเดียวอะค่ะ ต้นเท่ากับ ไม่ถึงคืบ ไม่ถึงคืบนึงอะค่ะ ตอนแรกตามก็คิดว่ามันจะไม่รอดเนาะ ตอนนี้ดูสิคะ กำลังออกดอกออกผลค่ะ งดงามมากเลยค่ะ มันเป็นมะยมฝรั่งอะค่ะ รสชาติจะเปรี้ยวๆเหมือนมะยมไทยบ้านเราดูสิคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งประมาณเดือน2เดือนเดี๋ยวเขาแก่แล้ว ลูกก็จะโตๆก็พร้อมเก็บค่ะ อันนี้2ปีเองนะคะเนี่ย กำลังงามเลยค่ะ อันนี้ตามจำไม่ได้นะว่าต้นอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจว่าราสเบอร์รี่หรืออะไรเบอร์รี่นี่แหละ จำไม่ได้นะ แต่รอดูว่ามันจะโตมาเป็นอะไรนะคะเนี่ย เนาะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่ตามชอบมากเลย ดอกไฮเดรนเยียสีขาวค่ะ อันนี้ก็ลุ้นว่าดอกไม้เขาจะออกไหม เพราะว่ายังไม่เห็นดอกเลยค่ะ อันนี้เป็นไฮเดรนเยียสีม่วงค่ะ นี่กำลังจะออกค่ะ เดี๋ยวรอดูรอชมนะคะ จะสวยไหม อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ แต่มันสวยมากเลย เวลามันบานนี่ใหญ่มากเลย สวยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นยอดคะน้านะที่ตามเพาะเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ นี่ล็อตแรก ลงกระถางแล้วมันก็เริ่มใกล้จะใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ล็อตสุดท้ายเลย ยังเป็นต้นอ่อนอยู่เลย นี่ค่อยๆโตแล้วนะคะ นี่ก็เป็นผักสลัดค่ะ กระถางไม่พอนะคะ ก็ใส่กระถางเล็กๆเอาใกล้จะได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็คงโตละ วันหนึ่งตามก็ขลุกอยู่ในเนี้ยค่ะ อยู่ในกรีนเฮาส์เล็กๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวค่ะเนี่ย งอกมาแล้ว ดูสิ ลุ้นกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไง ปีนี้จะได้เก็บกินไหม ถั่วฝักยาว แล้วก็นี่ก็ต้นพริกค่ะ พริกจินดาเนาะ จินดาหมดเลย ใช่หมดเลย อันนี้ก็ลุ้นค่ะ ใบแมงลัก ใบแมงลักนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นมะเขือเทศค่ะ เพาะไว้เมื่อตอนเดือน2เดือนที่แล้วค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นต้นไหม จะได้กินไหมปีนี้ พอตกบ่าย 3:30นะคะ ตามก็จะนั่งพักเบรกนะคะ ก็มีของว่างอย่างกล้วย แล้วก็นมสดนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือของเบบี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพอสักพัก4โมงก็ทำอาหารค่ะ ทำกับข้าววันนี้จะทำไก่ทอดน้ำปลาเนาะ แล้วก็ดูดฝุ่นอีกนิดนึง แล้วก็ หมดไปวันหนึ่งค่ะ อาบน้ำแล้วก็ พักผ่อนอีก แล้วก็นอนเนาะ โอเค คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ตามด้วยนะ แล้วก็ ตอนนี้นะ รู้สึกว่าตัวเองเริ่มบวมแล้วแขนบวมขาบวมแล้วก็หน้าบวมแล้วค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네.